สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox The Strongest Battleground
มีเงินได้ไหมครับ
ถ้าไม่มีเงินก็ เตะ โอเค ไปกัน มันมีอัปเดตไหมครับทุกคน เนี่ยครูยักษ์ เงียบ สวัสดีครับผมชื่ออินค่ะ มาต่อสู้กับอินนะจ๊ะ อ่ะ เนี่ย เมียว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  เลือดเจเจอ่ะฮะ เนี่ย เมียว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  มันกระโดดไปไหนมันกระโดดไปนอกโลกเลย เห็นไหมค่ะ ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะจ๊ะ นี่ ไป มัน เดี๋ยวนี้ฆ่า ตัวนั้นก่อน เลเซอร์มัน ตึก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  ออกเกมอยู่นะจ๊ะ มา มา โอ้มีการบอกด้วยเหรอเก่งมากเก่งมาก เอา flowing water ทำไม ฉันเกลียดเธอเกินไป มา Amazing Thailand เหรอ จะวิ่งหนีกับฉันได้เหรอ ตาย ตาย อ้าว ไปค่ายปูยักษ์จัน มีตัวอันใหญ่แล้ว ตัวอันใหญ่กว่าเธอโอ้โห โอ้โห มีคนอันตี มีคนอันตี อินก็อันตีด้วยถ้าเธออันตีอ่ะ มา มังกร อ้าว อินเป็นโกโจแล้วอ่ะ โกโจ อ้าว มา ไอ้เพื่อน ถ้าจะช่วยทำไมอ่ะอินไม่ได้จะทีม อย่าไม่อยากทีม ไปไหน ไปไหนปูยักษ์อ้วนจะอ้วน เพื่อนนี่ก็คืออิน IIP คนเนี้ยเอ้ย เอ้ยชิว อ้าวไปต่อสู้ที่อากาศเฉยอ้าวต้นไม้เฉยอ้าวอ้าว อ้าว มา คนนี้อ่ะ คนนี้คือเพื่อนอิน สีเหลืองนี้อ่ะ อีสีเหลืองนี้อ่ะ เดี๋ยว อีกคนนึงด้วย มีคนนึงจอยมาด้วย คนเนี้ย คนนี้จอยมาด้วยครับ เฮ้ย มันจะใกล้ตายแล้วมันจะใกล้ตายแล้ว มา อีตัวสีเหลืองเนี่ยคือเพื่อนอินคนเนี้ย สีขาวกับสีเหลือง คนนี้ก็ด้วย นอนเลย คนนี้ What the heck? ริก เฮ้ย เธอตีใส่ฉันทำไม ใครตาย แม่ เธอคอมโบฉันไหมเดี๋ยวฉันก็คอมโบเธอกลับ ไม่โดน โอ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษ โดน ฉันสามารถ ตุย ยิบปิ้ว ขอบคุณที่อันตี ขอบคุณโกโจเหรอมา ใครอยากมาสู้กับอินบ้าง AFK มา เล่นไม่หยุดอย่างมันอ้าวตุยแย่แล้วตายแล้วเสียแล้ว มากันมาขึ้นมากัน ตายชนะ แกตายจ้ะ อีตายเลยตายเลยเบคอนโลกิเบคอนนักเรียน โอ้โห ไปนู่น เธอคิดว่าเธอจะฆ่าฉันได้เหรอ เฮ้ย ฉันเก่งเลย อ้าวมีการนั้นด้วยเหรอ เรากำลังดีมสีเธอนะ เฮ้ย โดนนี่แก เธอไม่ยอมฟังฉันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนหรอกไม่ได้หรอก มา ปิ้งเคยฉันจะโดน อ๋อ ขอบคุณ ลากเกียบ เอาซื้อเดิม ซื้อเดิม <laughs> โดนไปหนึ่ง โดนไปสอง เธออยากโดน อยากโดนเหรอ <laughs> อีเออไปได้ เพื่อนจะไปโดนทำไม เอ๊ มันจะ อ้าวช้านะมัน ปิ้งไปอยู่ที่ อีเอียละ มาถึงถึงว่าไป เบได้คิวแล้วโดนคิวตาย เขาที่อยากคุย เขาที่อยากคุยกับฉันเขาไปเหรอเขาไปเหรออันไปใครเหรอ มาใครอันตีใส่ฉัน ก็โดน มาดิมา มาดิไม่โดน มาไม่โดน โอ้นักเกียนนักเกียนนักเกียน เอาคิวเฟงไปแล้วเอา โดนนี่ไปแล้ว ถูกโดนเออ เข้าที่ก่อนเข้าที่ดู มีกี่คิว What the heck 2,000 โอ้ยอีเก๊ขนาดนี้เลยเหรอ เห็นไหมเพื่อนอินคนเพื่อนอิน เพื่อนอิน เพื่อนอิน เพื่อนอินเพื่อนอิน นักเรียน เฮ้ดูเธอ ฉันไม่มี ฉันไม่มีเงินแล้วเอาเงินให้หน่อยเอาเงินให้หน่อยเอาเงินให้หน่อย เอาเงินให้ได้ เอาเงินให้หน่อยเราไม่มีเงินแล้วเรา จะไปเต้นอะไรใส่ฉันเราไม่มีเงินเราซื้อมาชาแล้วอาเดส มุกเสร็จแล้ว นั่งลุก ทีโพสแล้วฉันใส่เธอเดี๋ยวฉันเตะเธอ โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง ตุ้มโดนไปหนึ่ง เย้ ได้สเก็ตบอร์ดด้วย เย้ได้คิวแล้ว เย้ได้คิวแล้วได้คิวแล้ว ให้เราฉลาดนั้นเป็นบ้า กีบีบีโดน ตาไม่โกงไอ้ ไม่โดน มีการวิ่ง มีการวิ่งหนี เฮ้ยเธอจะฆ่าของฉันทำไม เฮ้ย มาโดน มา